วัสดีครับ ทุกคนดูนะลุงดิ ถือหน่อยดิเพื่อนถือเดี๋ยวกูรอไปคุยกับลุงอะ
อืม โอเคโอเคอะไรนะ
ไว้ใจลุงเขา
ทำไรลุง
เฮ้ยเพื่อนถอยมา เพื่อนโดนลงไปโดนลงไป หนีหนีหนี สวัสดีครับผม Chai อารมณ์ดีนะครับทุกคนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาสำรวจบ้านร้างนะครับ นะซึ่งบ้านหลังนี้นะอยู่กลางป่านะทุกคนนะก็พูดได้ว่าอยู่ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับเพื่อนนะครับ นะทุกคนครับคือเพื่อนผมเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อมูครับ
มูนะทุกคนนะก็คือเอ่อเพื่อนผมนั้นเล่าให้ผมฟังนะว่าบ้านหลังนี้นะมีประวัตินะทุกคนนะก็คือกลางวันเนี่ย ลุงแกเนี่ยก็ไม่ชอบอยู่บ้านเนาะ
ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน
แต่ว่าจะเจอช่วงกลางคืนใช่ปะ
ใช่
นะทุกคนนะแล้วก็ชอบหากินอะไรนะ
พวกกบพวกเขียดพวกอะไร
อ๋อที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันใช่ปะประจำเลยเหรอ
ใช่ ประจำ
โอ้ทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะอยู่หน้าบ้านของลุงคนที่เอ่อเพื่อนผมนะบอกนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูข้างหน้านะนี่เลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปของบ้านลุงแกนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์ติดตามด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเพื่อนอาจารย์นำหน้าก่อนนะทุกคนนะ เพื่อน กล้าไปเหรอ
ไป
ทุกคน คือ
อยู่
ผมไม่เจอใครเลยนะครับ เพื่อน ใจเย็น
อยู่ไม่
เอ็งเล่าซะขนาดนั้นดูแล้วน่ากลัวเลยนะ
อืม
ลองท้าที่ลุง
มันมีประวัติอยู่นะทีนี้
อันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะพี่พี เอฟ ซี เนาะ ไม่มีพระดวงอาทิตย์แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ เขาอะไรอ่ะ ก็คือบ้านเนี่ยจะมีน้ำเลยนะเพื่อนที่ที่มึงเห็นเนี่ยมัน หากินของตามห้วยเหรอ
ตามห้วยเนี่ยลำทางลำ
ก็คือเขาไม่พกไฟฉายใช่ไหม
ไม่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 พบ
ลักษณะเป็นไง
ลักษณะแบบ
พบ
ดัก
มีเจอกระดูกอ่ะ
อันนี้เขาใช่ แล้วก็
อ๋อ
ตามตามตอนแล้วก็ผมเขาน่ากลัว
อ๋อทุกคน
เนี่ย น่ากลัว
เพื่อนผมก็ ไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้เนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาในกลางป่าที่มีดงหมักกันนะทุกคนนะ ตามที่คล้ายๆสมัย โบราณเขาอยู่กันนะทุกคน
คนโบยัดสัตว์อะไรอยู่สมัยก่อนนู้น
ใช่ เพื่อนแล้วก็คือที่เองบอกวันนั้นน่ะ เจอพิธีอะไรนะ พิธีบูชาอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปตามนะอ๋อเพื่อนที่เองพา เรามาครั้งนี้เนี่ย ช่วงนี้ใช่ไหมที่ลุงเขาจะกลับมา
ใช่ใช่
สวัสดีครับ ทุกคนไม่มีใครอยู่เลยนะครับ เสียงมันเงียบกริบเลยนะ
จะย่อง
ทุกคนไม่มีใครอยู่จริงด้วย เฮ้ยเพื่อน มึงได้ยินเสียงเดินเปล่าวะ
ก็ยินเหมือนเดิน
ทุกคนครับ คือ ทุกคนได้ยินเสียงเดินมา ไม่มีใคร ตอบรับเราเลยนะ
ไม่มีเลย
ไอ้เพื่อนแล้วมึงมาช่วงนี้มึงเจอเขาใช่ปะ
คนที่ก็ได้ยินเสียง
ทุกคนดูบ้านดิ ดูบ้านเขาดิ
ไม่มีใคร
โอ้ ดูดินี่มันอยู่มากี่ปีแล้ววะเนี่ย โอ้ ไอ้เพื่อนมึงอย่าเพิ่งขึ้นเว้ย มึงทักทายก่อน ลุงแกอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ที่มึงบอกลุงเขาชอบทำไรไม่อยากให้ใครมาไม่ใช่หรอ
มีใครอยู่ไหมครับ
เพื่อนมาดูนี่ก่อนดูดิ โอ้ ล้างจัดเลยอะ เฮ้ยเพื่อน มึงอย่าไว้ใจบ้านหลังนี้นะเว้ย ที่มึงเล่าให้กูฟังนี่คือแบบ น่ากลัวนะ
ใช่
เพื่อน เราไม่ได้มาทำร้ายอะไรใครเฮ้ยเพื่อน เหมือนมันมีคนเดินนะ
อืม
เฮ้ยทุกคนใช่หรือเปล่านะ ลุง เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมลุงหน้าขาวอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อน
มันที่เขาล่ำลือ
เหมือนที่มึงล่าลือไว้เลย เฮ้ยเพื่อนหน้าเหมือนลิงเลยอะ เพื่อนมึงอย่าหนีกูดิ
เฮ้ย อย่าน่ากลัวแล้วเพื่อน
ทุกคนดูหน้าลุงดิ
เราก็บอกแล้วบอกแล้ว บอกเรียกแล้วนะ
เฮ้ย เพื่อนมึงจะกล้าขึ้นไปเปล่าวะ
กลัวไม่กล้าหรอกเพื่อน
ไม่ที่ ที่ ที่มึงได้ยินมาเนี่ยเขาเป็นคนทำร้ายคนปะหรือว่าเขาไม่ชอบให้ใครมา
ก็ ก็ไม่ทำร้ายนะ
ไม่ทำร้ายเหรอ
แต่ช่วงช่วงกลางคืนเนี่ยจะชอบออกหากินพวกกบพวกเขียดอะไรกลางคืนนะ
อ๋อ เฮ้ยแต่ลุงแกมีอาการแปลกๆว่ะทุกคน ทุกคนดูดิน่ากลัวมากเลยอะ นี่เราอยู่กลางป่านะทุกคน เราอยู่แบบประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคนนะ
อืมบอกบอก
เฮ้ย ลุงเขาเรียกใหญ่เลยอะ
บอก
เฮ้ยเขาเรียกอย่างนี้เราต้องขึ้นไปแล้วมั้ง ลุง เหมือนลุงเขาจะไม่พูดนะทุกคน ลุงพูดไทยได้ไหมครับ ลุงพูดไทยไม่ได้เหรอ เฮ้ยทุกคนลุงหน้าลุงหล่อมากเลยอะ เฮ้ยเพื่อน มึงกล้าขึ้นไปป่ะวะ
ไม่เพื่อนกูก็กลัวเหมือนกันนะ โอเคลองขึ้นไปดู
ฮะ
ลองขึ้นไปดู
กูก็ไม่เคยมาไงเพื่อน เฮ้ยดูลุฟันลุงเขาดิ เมื่อ
น่ากลัวมาก
ลุงไม่มีฟันเลยอะ
ครับ
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ทำอะไรนะ
เหมือนตอนนี้เราอยู่ในเมืองอาถรรพ์หรือว่าหมู่บ้านอาถรรพ์นั่นทุกคน
ไม่ทำอะไรนะลุง
เป็นป่าที่มีหมู่บ้านอยู่หลังเดียวนะพี่พี
สวัสดีนะ
เอฟ ซี
สวัสดีนะครับ
เพื่อน
ไปไป
เหมือนลุงแกอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เออบอกบอกแล้วเพื่อน
เพื่อนเหมือนเราลองขึ้นไปดู
เออขึ้นไปดู แล้วบอกแล้ว
ทุกคนดูดิ ไอ้เพื่อน
ไป
มึงไว้ใจลุงเขาได้หรือเปล่าวะ
รู้ว่าเพื่อนผมน่ากลัวมากเลย
ถือให้หน่อยดิเพื่อนถือให้เดี๋ยวกูรอไปคุยกับลุงก่อน
โอเคโอเค
ทุกคนดูดิ เฮ้ย ดูลุงดิ เฮ้ยเพื่อน เหมือนลุงเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เฮ้ยเพื่อนมึงมานี่ก่อน เฮ้ย ลุงเขาถืออะไรวะ เพื่อนมึงถอยมาก่อน ลุงเขาจะทำอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนมึงคุยกับลุงหน่อยดิลุงเขาหยิบอะไรออกมาไม่รู้
ลุง อะไรนะ ทำอะไร
เฮ้ยเพื่อนมึงถอยมาก่อน
ลุง
เหมือนลุงแกจะถืออาวุธอะไรสักอย่างนะทุกคนนะ
ลุง
เพื่อนมึงถอยมาก่อน ทุกคนครับ เหมือนลุงจะหายไปไหนวะ
หายไปวัด
ทุกคน เฮ้ยเพื่อนคือที่ กูไม่กล้าไปคุยเพราะไม่ใช่เลยนะไม่ใช่ถิ่นกูไง นี่มันอยู่ในกลางป่าด้วยอ่ะ
กูก็ไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้ด้วย
เหมือนลุงแกจะทำอะไรวะทุกคน
ได้ยินแน่เขาลือกัน
เพื่อนเราไปคุยกับลุงก่อนดิ
เออลุง
เพื่อน
ทำอะไร
เพื่อนมึงอย่าไว้ใจลุงเขา
ทำอะไรลุง
ไอ้เพื่อนมึงกลับมา
ทำอะไรลุง ทำอะไรลุง
เฮ้ยเพื่อนถอยมา เพื่อนโดนลงไปโดนลงไป หนีหนีหนี กูบอกมึงแล้วมึงอย่าไว้ใจ
โอ้โห น่ากลัวจริง
มึงอย่าไว้ใจกูบอกมึงแล้ว
เฮ้ย
โหร้องโคตรดังเลยอะ
โอ้
แกมีปืนเหรอ
มีมีปืนสมัยก่อน
ปืนสมัยก่อนด้วยเหรอ เฮ้ย คือเสียงมันแบบ
ปืนแก๊ปอะ
ปืนแก๊ปใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ คนแก่เขาใช้
คือเหมือน เมื่อกี้เขายิงขู่ใช่ไหม
น่าจะขู่ป่ะ เราก็นานๆ หน่อย
กูว่าเขาน่าจะยิงขู่เพื่อนมันถุย ตอนนี้เราเนี่ยหนีออกมาจากบ้านแกแล้วนะทุกคน เพื่อนเมื่อกี้ดีนะมึงไม่ขึ้นไปบ้านเขาอะ คือตอนนี้เราอยู่ในกลางป่านะพี่ เอฟ ซี เนาะ เหมือนเขาจะยังมองพวกเราแบบไม่รู้
เนี่ยเราออกมาก็ไกลมาก
โอ้
ออกห่างจากบ้าน
ไอ้เพื่อนมีทางอ้อมปะ
ฮะ
มีทางอ้อมปะ
ว่า
คือเราต้องไขปริศนาให้ได้นะเพื่อน ถ้ามันทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งเนี่ยใครผ่านมาหรือว่าใครที่ไม่คุ้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ บ้ามใส่นะ
ใช่ใช่เพื่อน
กูว่านะเพื่อน แต่เมื่อกี้ดูเหมือนลุงเขาจะ ขู่ใส่เรานะ
ใช่ใช่เพื่อนนะ
เหมือนแบบว่าไม่อยากให้เราไปใกล้ๆเพื่อน
กลัวมาก
ตอนนี้แบบเสียสั่นมากๆเลยนะเพื่อน เสีย โห ผมไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้เลยนะ
นี่นั่น ไม่ยิงใส่เรานะ
เออ
เออ
ไอ้เพื่อนเรามีทางลัดปะ
ก็ไปทางห้วยว่ะเพื่อน
ไปทางเว้ยไปทางเว้ยเราก็เปียกกันดิ
เอาเนี้ย
เออไปทางนี้
เข้าบ้านแล้วนะ
เออ คือปืนแก๊สเนี่ยมันยิงได้ นัดเดียวนะเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันต้องชักใหม่นะทุกคนใช้เวลานานนะ
ตามมา
กูว่าแล้วเพื่อนที่มึงเล่าเนี่ยทำไมผู้คนถึงไม่ผ่านมาเส้นนี้กันนะ
ใช่ใช่ เขาเข้าไปอีกเส้นหนึ่งไง
เออ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เข้าไปเหรอ
ฮะ
เข้าไปเหรอ
ครับไปป่ะ ทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราก็หนีออกมา
ไปอีกทีแล้ว
ทางร้านแล้วนะพี่ เอฟ ซี เนาะ
เข้าไปอีกทีเดี๋ยว มันจะยิงใส่นะ
เออ
โอ้ออกมาที่ ออกมาดม จริงๆนะ
โอเคทุกคน ไอ้เพื่อนเดี๋ยวเรามาหาของกลางคืนอีกรอบอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมึงมาหาของกลางคืนอีกรอบอ่ะ
ได้เลย
ระวังนะระวังนะ ทุกคนตอนนี้เราจะถ่ายอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่ทันสถานการณ์เอานะพี่ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราออกมาแล้วนะครับ
เออเออมันก็ อีกเส้นทางหนึ่งนะ
เออ ทุกคนดูดิ ที่เขาอยู่นะจะเป็นอ่าร่องกลางป่านะพี่ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่า ไอ้ต้นหมากพวกนี้เนี่ย มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะพี่ เอฟ ซี ทำไมมันถึงมีกันเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ อาจจะ เป็นเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเคยอยู่แถวนี้หรือเปล่า แล้วก็เขาไม่กล้าอยู่แล้วย้ายไปย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อน
ใช่ใช่เมื่อก่อนชาวบ้านเขาอยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ยทุกคนเขาคุยกัน เหมือนจะได้ยินเสียงลุงแกตะโกน ตะเคาะใส่พวกเรานะ เพื่อนมึงได้ยินปะ
ได้ยินอยู่
ได้ยินปะเพื่อน
แว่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 
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกรอบนะ หรือว่าเรามาไปดูกลางคืนเพื่อน
กลางคืนก็ได้ปะ
กูว่ากูต้องไขปริศนาให้ได้ว่ะ เดี๋ยวเราอยู่ข้างไกลๆแล้วเราแอบซุ่มเขาก็ได้
ใช่
เนาะ เดี๋ยวไม่งั้นเราเข้าไปใกล้ๆแล้วโดนแน่เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะโดนมันยิงนะทุกคน
รอบเมื่อกี้ขู่เดี๋ยวรอบยิงมันลายแล้วนะ
เออ งั้นเดี๋ยวเราไปแอบดูใกล้ๆป่ะ
ลองไป
เออ เป็นไงเพื่อน ตอนนี้เราแบบเมื่อกี้นะเราอ้อมมันนี่เลยนะทุกคนนะ อ้อมมันนี่นะ เพื่อจะกลับมาดู เขาอีกทีหนึ่งครับทุกคน ผมว่าเขาน่าจะยังอยู่นะ แล้วก็เขาเหมือนคุยอะไรกันสักอย่างนะทุกคนผมว่าเขาไม่ได้มีคนเดียวแน่ๆนะเพื่อนนะ
อืมอืม
เฮ้ยเพื่อน
เออ
เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบอ่ะ
ไป
ดูเหมือนแบบ จะเงียบไปแล้วนะ
ใช่ใช่
นี่เราแอบซูม เฮ้ยทุกคน เพื่อนมานี่ มานี่
มันยังไม่ถึง อยู่วะอยู่
แต่ผมว่าเขาอาจจะไม่กล้ายิงพวกเรานะ
อ่า
เขาแค่จะขู่หรือเปล่า
ไม่ขู่อะเขาเขาโบกมือเรียกหลายครั้งคงจะโมโห
ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า
เราก็ไม่กล้าขึ้นไปแล้ว
ในบ้านในเขาที่เป็นป่าลึกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยทุกคน มันมาว่ะ
มา
ครั้งนี้มันใส่หมวกว่ะเพื่อน
แล้วมันเรียกมันบอกแล้วบอกแล้ว
ทุกคนมันโบกมือแล้วนะ
โอ้ยเสียงอะไร มีเสียงแล้วนะ โอ้ยเขาทำเสียงอะไรนั่นน่ะ
เออ ทุกลูกเขาอยู่กับกี่คนวะ เหมือนจะอยู่กับสองคนเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี
มีเพื่อนมั้ย
ไอ้เพื่อน เขาไม่ได้ถือแล้ววะบวกแม่งหรือเปล่า
โอ้ย
ไปเราไปดูใกล้ๆเพื่อน
มาลงไหม
เหมือนเขาจะไม่ใช้ปืนแล้วนะทุกคนนะ เหมือนเขาไม่มีอาวุธแล้วนะ
มันมีเพื่อนด้วยปะ
เออ สวัสดีครับลุง เขามีเพื่อนด้วยทุกคน
เฮ้ย สไตล์คล้ายๆกันเลยนะ
เออ อันนี้น่าจะเป็นชนเผ่าแบบพูดไม่ได้หรือเปล่าเพื่อน
ลุงครับ ลุง ลุงครับ
เขาเรียกนะทุกคนนะ เหมือนเขาจะอยู่กับสองคนนะทุกคน
มีเพื่อนด้วยเรียกกันเลย
สวัสดีครับลุง เฮ้ยเพื่อนเขาเขาพูดไม่ได้ปะ
ไม่ไม่พูด ไม่พูด
เขาพูดไม่ได้
มีแต่เสียง
ทุกคนเหมือนเขาจะเรียกเราใหม่นะ
อืม โอ้เก่งนะ
โอ้ทุกคนเขามีสองคนน่ะ
โอ้ สไตล์เหมือนกันแล้วนะ
เออ
อาการเหมือนกันแล้วนะ คุยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เออ เอาไงวะเพื่อน
ไงเนี่ย
กล้าไปปะ
เอาไปเมื่อกี้โดนคู่ไปรอบนึง
เออ อยู่ป่าเขาน่ากลัวมากเลยอะ
น่ากลัวไม่ใช่กัดเรานะ
ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะ
ลองดูสักครั้ง
ครั้งนี้แหละ
ลองดูครับ
เราไปดูใกล้ๆนะทุกคน
ลองดูครับ
เพื่อนมึงกล้าไปวะ
เอาไป ไป
กล้าไปวะ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ไอ้ตัวนี้อีสี่หนึ่งนะ
เออ
ตัวนี้
หรือว่าเขาทำอะไรวะ
เออ
เขาเรียกเราขึ้นบ้านเหรอ
เรียกขึ้นบ้าน
เราทำเราคุยภาษาแบบว่า มาแล้วเราไม่ได้มาทำร้ายนะเราไม่ได้มา มาร้ายนะ เราทำเราทาท่าอะไรก็ได้เพื่อน
เนี่ย
เราไม่ได้มาไล่นะลุงเรามาดีครับ
มาดีครับมาดี ไม่ไม่ได้มาทำร้ายอะไรครับ มาดีนะ มาดีมาดี ไม่ได้มาทำร้ายอะไร ผมมาดีครับ ไม่ได้มาทำร้ายอะไรครับ นะครับ
เฮ้ยเพื่อนมึงถอยมากันมั้ง เพื่อนมึงถอยมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาไล่เลย
เพื่อนถอย
มาไล่เลย
มันไล่วะมันไล่วะ สรุปมันจะให้เราไปหาหรือว่ามันจะไล่เราวะเนี่ย
มันไม่ใช่เรียกเราแล้วกินเราแล้ว
มันมีสองคนด้วยแหละประเด็นคือ
มันจะเรียกเราแล้วก็ซวกเรานะที่บ้านนะ
เออ อีกคนหนึ่งมันคล้ายๆผีโพงเลยนะทุกคน
นี่ไง นี่อยู่คนเดียว
เป็นคนอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้ว่าอาการไม่เคยเห็นเลยนะ
เออ
เออนี่นี่
เขาก็แต่งตัวปกตินะ
มันโบกกันแล้วนะ เออเนี่ยดูยิ้มอ่ะ
โอ้ ทุกคนดูฟันดิ ไอ้เพื่อนมึงอย่าเข้าไปนะเว้ย มึงอย่าเข้าไป
เออมันโดดแล้วมันโดด
ดูดิโดมือผีโพงเลยอะ ดูดิดูคนดูดิ เหมือนเขาพยายามจะเรียก จะเรียกคนนี้เข้าไปหรือเปล่านะ
โอ้
นี่ดูดูดูเหมือนเขาจะมาเรียกคนนี้เลยนะทุกคน เหมือนเขาจะมาเรียกคนนี้เลยนะ
โอ้
นู่นแล้วดูคนนู้นดิ เหมือนว่าคนนั้นจะรู้ว่าเออ จะบอกกับคนนี้ว่าเรามาดีนะ
ใช่
นี่เขากำลังเรียกเพื่อนนะทุกคน
โอ้ เออนั่นมามาอีกแล้วมา
เพื่อน เหมือนเขากลัวน้ำนะกลางวันเนี่ย
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่
เหมือนเขากลัวน้ำนะทุกคนเขาไม่กล้าเข้ามาน้ำนะ
เออ เออเออ เออนู่นมาตามเพื่อนว่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนมึงถอยก่อน
มาตามเพื่อนไหม
เออเขาน่าจะมาตามเพื่อนแหละ
ใช่ป่ะ
เพื่อนมึงถอยกันมั้ง เหมือนเขาจะเรียกเพื่อนเขากลับบ้านหรือเปล่านะ กลับแล้วนะทุกคน หรือว่าเขาเป็นแบบยังไงอ่ะคู่รักกันเหรอ
น่าใช่ป่ะคู่ดูโออะไรป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แบบอันนี้
อาการแปลกๆทุกคนผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
คู่ซี คู่ซีกันป่ะ
พูดซีได้เลยทุกคน ทุกคนดูจากหลังคาบ้านเขาดิ เหมือนจะจุดไฟด้วยนะ เดี๋ยวหรือว่าเรามาหาเขากลางคืนอีกรอบวะเพื่อน
เออได้ได้ได้
เนาะ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาหาลุงเขาอีกรอบนะครับ ช่วงกลางคืนนะทุกคน
เดี๋ยวเออมันเลยมา
เพื่อนไป ทุกคนครับเดี๋ยว เราจะมาหาลุงของกลางคืนนะว่า ลุงเขาจะเป็นยังไงเฮ้ย ทุกคน เพื่อนมึงถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมันจะเรียกจะเรียก
เหมือนมันจะมันจะ มันจะยิงเราใส่เราอีกแล้วเหรอ
มันจะเรียกว่ะ
เฮ้ยเพื่อน เหมือนมันจะใช้อะไรจับเราหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
เพื่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมันทำอะไรวะนั่นนะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยครั้งนี้มันเอาหนักว่ะ
มันจะล่อให้ได้
เฮ้ยมันเอา เออ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูว่าถอยก่อนมะ
เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน เหมือนแบบว่าพวก คล้ายๆตาแก่แบบว่า
เป็นบอลไปกันมั้ย
เออ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะถึงมีคนอย่างนี้ด้วยนะทุกคน
ทางนี้เขาไม่ผ่านนั้นเนี่ย
เออเขาไม่ให้ผ่านแล้วอะ
เขากลัว
เออ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาหากลางคืนอีกรอบอ่ะ
โอเคเพื่อน
เพื่อนกูว่ากลางคืนนี่นะเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าไม่รู้นะ นะทุกคนเนาะก็
เราลองลองมาส่องดู
ก็อย่าลืมติดตาม อี พี สองของเราต่อกันนะทุกคนนะโอเคเพื่อน
ไป
เดี๋ยวเราค่อยมาหาเขานะ
ไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเข้าอีกลูกหนึ่งนะทุกคนเพื่อแบบว่าไปพักผ่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งเขานะทุกคนนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนก็ทุกคนสวัสดีครับ